อย่าร้อง อย่าร้องนะคะ อย่าร้องนะคะ จูจี้ ขอหน้าหน่อย จี้ขอหน้าหล่อๆหน่อยเร็ว จี้ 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 จูจี้ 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 สวัสดีครับเด้อ อ้าว เต้าหู้ ดุกดิก จุน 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 ขอหน้าหน่อย ขอหน้านิดนึง อย่าร้อง อย่าร้องนะคะ อย่าร้องนะคะ จูจี้ ขอหน้าหน่อย จี้ขอหน้าหล่อๆหน่อยเร็ว จี้ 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 จูจี้ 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 สวัสดีครับเด้อ อ้าว เต้าหู้ ดุกดิก จุน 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 ขอหน้าหน่อย ขอหน้านิดนึง อ่ะอ่ะอันนี้ชื่ออะไรคะ ชิสุ อันนี้ชิสุ เต้าหู้ หล่อไหม อ้าว จุนจานชื่อว่าว่าหน่อยเร็ว อย่าพึ่งลูกอ่ะ เอานะ ไหนไหนไหนหนูหนูหนูชื่ออะไรคะ จุนจาน อันนี้ลูกของจุนจานกับ เต้าหู้ ตอกดิกดิกดิกตอกดิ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 กมาดุกดิกดุกดิก เข้าเข้าเข้าจอนิดนึง อันนี้ชิสุสามชิวาว่าหนึ่ง รักกันกลมเกลียว อืม